สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ OK FINZ นะครับ วันนี้มาปล่อยว่าวจุฬานะครับ1เมตร80นะครับ สักยุสาย นี่ขออภัยครับเพราะว่ามันสั้นครับ ปวดแน่เด็กน้อย ปวดแน่ปวดแน่ เฮ้ยไปปวดแน่โอม ครับ อันนี้มันจกดินด้วยครับจกดินไปเฮ็ดทางครับ ไปเฮ็ดถนนครับ ผู้น้าผู้แลนครับ นี่ว่าวครับ1เมตร80นะครับ ครับ เปิ้นสี แดงอ่อนนะ ไปไข่สีชมพูครับ ครับขึ้นอีกตัวครับ โอมปวดโอม นั่นขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ตัวนี้กำลังเรียนอยู่ ตอนนี้เขากำลัง ถาผู้เรียนอยู่ครับ คุณน่ะตัวนั้นมาเรียนที่หลังครับ สิขึ้นแล้วครับปล่อยเสียกอยู่ตัวทั้ง ครับตัวนี้ครับ มื้อนี้บ่มีคนไทยให้ครับผมเลยไม่ได้มาสัก โอ้ย โอม มาถือกล้องให้นะ ถือซื่อๆเด้ออย่าขยับ อย่ากดนั่นกดนี่ พี่ถ่ายวิดีโออยู่ ยืนอยู่นี่ละยืนอยู่ข้างๆพี่น่ะเร็ว อ๋อจับยังเสีย อ๋อถ่ายพี่มาถ่ายพี่ ไปถ่ายพุ่นให้เห็นพี่เบิดตัว นี่ครับว่าวตัวนี้ครับ ว่าวอีขาครับว่าวจุฬาครับ พอแล้วพอแล้ว ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว สามตัวครับมือเนี่ย ขึ้นแล้วอยู่แล้วครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องเฮานะครับ ช่องเฮาก็มีหลายวิดีโอว่ามันมีแต่ว่าวนะครับ ฝากติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ที่ ติดตามน้ำนะครับ สวัสดีครับ